มาแล้วมาแล้วนะคะคุณผู้ชมนักลงทุนทุกท่านในเรื่องราวของการลงทุนสำหรับบริษัทนี้นะคะที่เข้าเทรดในตลาดในช่วงไม่นานนี้เองนั่นก็คือ พี พี เอส หรือว่าบริษัท Project Planning Service จำกัดมหาชนนะคะเราไปพบกับประธานกรรมการบริษัทคุณประสงค์ ธาราไชยนะคะแล้วก็น้องนภาพรนะคะเปลืองอารมณ์หรือน้องนุ้ยนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยนะคะที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยแล้วโชว์ผลงานยอดเยี่ยมปีห้าห้า
ครับขอบพระคุณครับ
โตมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากราคาจองนะคะเจ็ดสิบสตางค์นะคะแล้วก็เปิดจองกันวันแรกเลยนะคะสองบาทสี่สตางค์และวันนี้หุ้นตัวนี้ก็ยังยืนอยู่สองบาทสามสิบใครได้หุ้นตัวนี้ยิ่งกว่าได้ทองหรือเปล่าคะ <laughs> ดิฉันไม่ได้นะดิฉันก็คุยอยู่นะคะค่ะอ่ะเล่าความเป็นมาของ
ครับ
พี พี เอส นะคะว่าธุรกิจทำมานานขนาดไหนแล้วคะ
พี พี เอส จดทะเบียนเมื่อปี สองห้าสามศูนย์นะฮะคือนับถึงปีนี้ก็
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีกว่าแล้วครับ
หนุ่ยเกิดได้ยัง
โหยังเลยค่ะ
อ๋อยังเหรอ
ยัง
อ๋อครับ
หนูเจาะหาหุ้นเขาเลยค่ะ ค่ะ
อ่ะค่ะ แล้วมี vision วาง vision ไว้ยังไงคะ พี พี เอส อะค่ะ
คือเราวาง vision ไว้ที่จะเป็นผู้นำทางด้านการบริหารโครงการครับ
ธุรกิจอะไรคะ
ธุรกิจของเราคือธุรกิจบริการบริหารโครงการนะฮะ
เหรอ
อืม
ครับแม้เราไม่ได้ก่อสร้างนะครับ
โครงการ อ่า
ค่ะ
นะ
บริหารเป็นเป็น consult เหรอคะ
เป็น consult ครับคือ
ทางด้านไหนคะ
ทางด้านการบริหารโครงการ
โครงการอะไรอ่ะ
โครงการอะไรก็ได้
อ้าวเหรอ
นะครับนั่นหมายความว่าการทำงานของของของเราเนี่ยเป็นการนำโครงการสู่เป้าหมายนะสมมติว่าเรามีโครงการสร้างถนนโครงการสร้างตึกโครงการสร้างโรงเรียนโครงการสร้างโรงแรมสร้างโรงพยาบาลสร้างอะไรที่เป็นโครงการเนี่ยนะฮะเราก็จะเริ่มจากการคิดโครงการ
อ๋อ ค่ะ
คิดโครงการก็วิเคราะห์โครงการว่ามันเป็นไปได้ไหม
อืม
ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็วิเคราะห์ใหม่คิดใหม่
อืมอืมค่ะ
คิดคิดจนกระทั่งมันเป็นไปได้
เชิงการเงินเชิงวิศวะเชิงระบบหรือเชิงอะไรคะที่วิเคราะห์ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ครับ ทุกทุกตัวครับทั้งโครงการนะฮะ
อ๋อการ manage เลยเหรอคะ
ฮะคือคือว่าการวางเป้าหมายโครงการเนี่ยเป็นเรื่องของ ของความสำคัญในการทำโครงการว่าเป้าหมายเนี่ยสมมติโรงแรม
ค่ะ
เราทำโรงแรมเนี่ยเป้าหมายเราจะทำกี่ดาวครับ
ห้าดาวค่ะ
คุณคุณภาพนั่นนะนั่นแหละคือห้าดาวของท่านดาวเล็กดาวใหญ่ก็ตกลงกันให้ได้ใช่ไหมนั่นนั่นนั่นไม่ไม่ไม่งั้นทำไม่ถูกนะเพราะว่าเพราะว่า
หาดาว อ๋อเหรอ
ตัวเป้าหมายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะฮะเป้าหมายคือโกนะฮะ
อืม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 
เราจะเตะบอลให้เข้าโกมันต้องรู้ว่าโกอยู่ไหน
อ๋อหาทิศทางก่อน
ถ้า ถ้าไม่รู้ว่าโกอยู่ไหนหาเป้าหมาย ส่วนไอ้ไอ้นี้ก็ทิศทางสู่เป้าหมายไง
เหรอ โอ้โอ้
เพราะนั้นพอเรากำหนดเป้าหมายปั๊บว่าว่าเป้าหมายด้านคุณภาพเนี่ยนะจะเป็นยังไงนะฮะเช่นสมมติเราทำโครงการศูนย์การค้าเราก็จะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ตกลงกันว่าไอ้
อืม
ไอ้ไอ้ศูนย์เป้าหมายของท่านเนี่ยนะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าให้มันเป็นรูปธรรมเนี่ยคืออะไรเราบอกอ๋อต้องไม่ด้อยกว่าเซ็นทรัลนะอะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋อ โอ้ คุณผู้ชมธุรกิจแบบนี้ยี่สิบห้าปีเจ๋งมากเลยนะคะ
ครับแล้วก็อันที่สอง
ค่ะ
ต้นทุนเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันต้องเป็นรูปธรรมนะเราบอกว่าต้นทุนไม่เกินตารางเมตรละ สองหมื่น บาท
อ๋อ
ไม่รวมตกแต่งภายใน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตกแต่งภายในไม่เกิน หนึ่งหมื่นหกพัน เนี่ยคือตัวเลขของต้นทุน
โอ้ธุรกิจช่างหัว
เสร็จแล้วเวลา เวลาท่านจะให้เสร็จเมื่อไหร่
ค่ะ
นะเราก็ต้องวางเป้าไปเลยบอกว่าถ้าเป็นศูนย์การค้านะครับเรา
อืม
ค่ะ
ก็บอกว่า ตุลาเปิดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตุลาเปิดถ้าเกิดมันพลาดเป้ายังไงยังพฤศจิกา
ความเสี่ยงต้องเป็นยังไงอะไรเราก็คิดให้เขาเลย
คิดให้คิดร่วมกันถูกไหมฮะ
เหรอ
ดังนั้นเราเริ่มตั้งแต่คิดโครงการพอคิดโครงการเสร็จแล้วถ้ามัน
ค่ะ
ถ้าถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็เชิญช่วยกันปรับปรับทางนู้นทีทางนี้ทีให้มันไปได้ใช่ไหม
ช่วยเขาได้เหรอคะ
หน้าที่เราเลยครับอันนี้คืองานเราเลย
แล้วก็ไปหาคนนั้นให้ช่วยเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ตรงนี้เขาช่วยเหรอคะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ คือช่วยตั้งแต่คิดโครงการเพราะฉะนั้นคิดโครงการเสร็จแล้วถ้าพอคิดคิดว่าตัดสินใจทำเนี่ยแปลว่ามันคุ้มทุนแล้วถึงจะทำถ้าคุ้มทุนก็ไม่ทำนะครับ
ค่ะ
งั้นลูกค้ารายใหญ่ต้องเป็นโครงการใหญ่ๆที่ใช้บริการ พี พี เอส สิคะ
ครับเล็กๆเราก็ทำครับ
เล็กๆทำเอาเล็กๆขนาดไหนที่ทำอะคะ
ครับ อย่างสร้างสร้างสร้างย้ายย้ายหลวงพ่อทอง
อืมคืออะไรคะ
เราก็ทำ หลวงพ่อทอง
หลวงพ่อทอง
หลวงพ่อทองวัดไตรมิตรไงฮะ
อ๋อ อ๋อที่ใหญ่ๆนะคะอื
ครับ ฮะ
ม
อันนี้คือทำการกุศลไงเราก็ทำ
ได้ค่าจ้างอ๋อ <laughs> จะทำได้ค่าจ้างด้วยเหรอ
ทำ ก็ก็เป็นการกุศล
อ๋อเหรอคะ
ก็ค่าค่าได้ค่าแรงลูกน้องค่าตัวเองไม่ไม่ไม่คิด
อืม ค่ะก็คือค่าบริการของเราได้ค่าจ้างจากค่าบริการรายได้ของเรา
ถูกครับ
โอ้โห บริษัทอย่างนี้นะ
ฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่เราทำคือคือบริการให้คำปรึกษาถูกไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพอพอโครงการพอโครงการเป็นไปได้ปั๊บเราก็ไปตัดสินใจสร้างแล้วเราก็ไปหาผู้ออกแบบ
วันหลังต้องทำมั่งแล้ว ค่ะ ค่ะ
นะก็คิดราคา
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็วางแผนว่าจะทำยังไงให้มันได้เป้าตัวนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วพอออกแบบมามันก็ต้องเลือกว่าเอาสไตล์ไหนครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไทยจีนฝรั่ง ฝรั่งยังไงจีนยังไงถูกไหมฮะ
<laughs>
แล้วเสร็จแล้วถึงจะทำแบบมันหลายๆแบบ
เอาโครงการที่ใหญ่สุดของ พี พี เอส โครงการไหนคะ ที่ทำให้เขา
รถใต้ดิน
ที่ไหนคะ
สีสายสีน้ำเงินเนี่ย
อ๋อสายสีน้ำ
อันนี้
ทำเสร็จไปแล้วทำเสร็จไปแล้ว
อันนี้เปิดไปยังคะ
เปิดไปแล้วที่ใช้อยู่อ่ะ
อ๋อเขาเรียกสายสีน้ำเงินใช่ไหมคะอ๋อ
ยี่สิบเอ็ดสถานีสายสีน้ำเงินฮะแล้วที่เราทำอยู่นี่ก็อันนี้คือโครงการใหญ่
อ๋อค่ะ อืม
ส่วนอีกอันก็คือสนามบินหนองงูเห่า
โอ้โห
ถ้าตึกสูงก็ถ้าตึกสูงก็ของคุณแดง
แดงไหน
พันเลิศใบหยกพันเลิศใบหยก
อ๋อตึกตึก
พันเลิศใบหยกนะฮะอันนี้จะได้เห็นชัดไงว่าว่าอันนี้
ตึกใบหยก ค่ะค่ะใช่
เราทำทั้งใบหยกหนึ่งใบหยกสอง
โอ้แล้วมาคิดทำมาหากินแบบนี้ได้ไงคะ
ใช่ไหม มันเป็นอาชีพอ่ะ
อืม
คือคือ วิศวกรนี่ก็มันจะทำแค่
อ๋อคุณประสงค์จบวิศวะมา
ครับ
จบจาก
คือวิศวะนี่ก็มีมีหน้าที่ทำอย่างบริหารโครงการออกแบบควบคุมการก่อสร้าง
ค่ะ ค่ะ
วางโครงการใช่ไหมพิจารณาตรวจ
ค่ะ
อ๋อเอาวิชาชีพเอาประสบการณ์เลยมาหากินตรงนี้เลย
สอบ
อืม
ทำอย่างอื่นไม่เป็น เป็นอย่างเดียว
<laughs> แต่ แต่ปกติวิศวะก็อาจจะทำเรื่องการลงทุนเรื่องอะไรเนี่ยเอาหัวแหละเอาความคิดเอาประสบการณ์นั่นแหละมาทำตัวธุรกิจเลย
ครับคือคือนักลงทุนเขาคิดลงทุน
ค่ะค่ะใช่
เราเนี่ยไปช่วยเขาว่าไอ้การลงทุนเนี่ยมันต้องคิดอะไรบ้าง
แบบเด็กวิศวะคิดอ่ะ
ครับวิศวะมันคิดอะไรคิดแล้ววิเคราะห์คิดแล้วต้องวิเคราะห์
อืม ครบเครื่องอืม
วิเคราะห์เสร็จแล้วต้องมาวางแผน
จบจากไหนคะวิศวะอะไรคะเนี่ย
ต้องมามาจบวิศวะจุฬาครับ
อ๋อเด็กจุฬาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก ญาติมิตรเยอะ
ครับ
<laughs> โคโปรเจกต์เยอะ
ครับครับ
ค่ะยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเองนี้ประสบความสำเร็จหลาย
อืมค่ะ
ๆ ด้านนะคะ ทีนี้เมื่อเอาบริษัท
ประมาณร้อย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 ห้าสิบกว่าโครงการครับ
ร้อยห้าสิบ กว่าโครงการตอนนี้มูลค่าที่เราบริหารอยู่เท่าไหร่คะ
ครับ มูลค่างานที่เป็นค่าจ้างตอนนี้ประมาณปีละสองร้อยห้าสิบล้าน
ค่ะค่ะ โอ้ยนอนกินเลยอ่ะ มีต้นทุนอะไรไหมคะเนี่ย สองร้อยห้าสิบ
ต้นทุน
ล้านเอาสมองขายอย่างเดียวเลยนะคะ
เรามีสตาฟอยู่ประมาณสามร้อยคน
อ๋อก็เยอะนะคะทุกๆวงการนะคะ
เยอะครับเยอะครับ ฮะทุกเดือนต้องมีเงินเดือนค่าจ้างให้เขาครับไม่งั้นเขาอยู่ไม่ได้ครับ
อ๋อมีฟิกคอ <laughs> แต่ไม่ต้องมีทรัพย์สินที่ดินเหมือนกับธุรกิจอื่น แต่ staff คือเป็นตัวทรัพย์สิน
เรามีออฟฟิศฮะเรามีออฟฟิศ
อ๋อออฟฟิศมันต้องมีอยู่แล้วค่ะ
คือคือที่เราทำมาตลอดเนี่ยก็
ค่ะ
มาก ก็กำไรอ่ะคือยี่สิบห้าปีนี่กำไรทุกปี
ค่ะ โอ้โห ต่อปีเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ จำตัวเลขไม่ได้นะฮะแต่ว่าตอนที่เราสองร้อยห้าสิบล้านนี่กำไรปีประมาณยี่
อะไรยี่สิบห้าปีแล้วไม่จำ
ประมาณ ประมาณอย่างปีห้าสี่เนี่ย
ค่ะ
ปีห้าสี่เนี่ยจำได้ว่าตัวเลขอยู่ที่กำไรยี่สิบสองล้าน
ค่ะ growth percentage นะคะ
นะตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นรายได้รวมอยู่ที่สองร้อยห้าสิบหก
ก็
ก็ตีซะว่าประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ประมาณเนี้ย
แปดเก้าเกือบสิบอะค่ะใช่ยี่สิบสองล้านจากสองร้อยนะคะอืม
ครับ ครับ แต่ว่าเราเราในพนักงานเรามีกองทุนสะสม
ค่ะ
ค่ะ
หมายความว่าเผื่อตอนตอนปลายทางของชีวิตเขาเกษียณแล้วเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ใช่ราชการเนี่ยก็เอาเงินมาใส่กระปุกไว้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ไปเป็นพนักงานกันไหมเนี่ย ใส่กระปุก
น่า
ครับ
ด้วย
สนใจมีหยอด
ใส่
กระปุกหนึ่ง
กระปุกด้วย
ใส่
โบนัสเท่าไหร่คะเนี่ย
ฮะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ จ่ายสมทบไง
อ๋อค่ะค่ะกองทุนสำรองนะคะมีมีมี
ฮะ กองทุนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพคือเพื่องานก็ดูแลเขาอ่ะเพราะ
ค่ะ
แล้วโบนัสเท่าไหร่คะ
เขาทำงานให้เรา โบนัสเรามีที่ทำมาตลอดนี่เรามีแจกทอง
โอ้โห
แจกทองแล้ว
ไม่แจกเงินแจก
ทองแจก
ก็แจก
ทองแล้ว
ทอง
ด้วยฮะแจกโบนัสด้วย
แจกโบนัสด้วย
ฮะ
เออดีจังเลย
คือคือคอนเซ็ปต์มันเป็นอย่างนี้ฮะว่าช่วยกัน
ค่ะ
ช่วยกันหาช่วยกันใช้
ค่ะ
อืม
ช่วยกันหาช่วยกันใช้
ดีดีชอบ
ค่ะ
คุณนุ้ยช่วยกันหาช่วย
ครับ
ช่วยกันหาช่วยกันใช้
กันใช้กับพี่นะ
แต่ลูกน้องบางทีเข้าใจผิดฮะฟังผิด
ว่าใช้อย่างเดียว
ช่วยใช้ช่วยกันใช้ช่วยกันหา
อ๋อใช้ไปก่อนแล้วหาทีหลังให้นะ
ไม่ไม่ใช่นะ ไม่ไม่ใช่ครับช่วยกันหาช่วยกันใช้ ครับครับ
ค่ะอ่ะนุ้ยเจาะเรื่องเลย
<laughs> ค่ะแล้วเป็นธุรกิจที่ปรึกษาแบบเนี้ยค่ะเราจะสามารถต่อยอดไปเป็นผู้รับเหมาเองอย่างนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ
คือปกติเราเราเราจะเป็นคน คุม งาน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคนผู้รับเหมาเนี่ยเป็นคนทำ
ค่ะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นคนทำกับคนคนคุมเนี่ย
ค่ะ
เราถ้าเราอยู่ด้วยกันเราเราเป็นคนคุมด้วยทำด้วยเนี่ยมันจะอาจจะมีผลประโยชน์ขัดกัน
อืมค่ะ
ดังนั้น ดังนั้นในแนวความคิดเราไม่เป็นผู้รับเหมาไม่รับครับไม่รับ
ค่ะ
อืม
อืม
เป็นที่ปรึกษาครบ
ฮะเพราะว่างานทำงานเนี่ยถ้าระบบธรรมาภิบาลที่ดีเนี่ยมันจะมีคนทำ
ครบเครื่อง ค่ะค่ะ อ๋อ
ค่ะ
มีคนคุม
ไปเอางานเขาไม่ได้เนาะ
และมีคนตรวจ
ค่ะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำหน้าที่สองอย่างพร้อมกัน
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ครับ
ก็ค่ะ
แล้ว แล้วความเสี่ยงของธุรกิจนี้มันอยู่ตรงไหนอะคะ
อืม ค่ะ
ความเสี่ยงคือ ถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดีคนเขาไม่ค่อยลงทุนก็ไม่ค่อยมีใครจ้างไง
อื
อ๋อ
นะแต่ว่า
ม
เศรษฐกิจตอนหลังๆนี่ดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะแล้วก็เราเราก็บริหารความเสี่ยงไปด้วยว่า
อืม
เราเรารับทั้งงานราชการเพราะราชการยังไงก็ลงทุน
ค่ะ
ใช่ไหมยังไงก็มีการก่อสร้างถูกไหมฮะ
อ๋อนี่รับงานราชการด้วยใช่ไหมคะ
อืม
รับทั้งราชการและทั้งเอกชนฮะ
อ๋อ
แล้วแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงอะคะ
เพราะว่าเป็นการกระจายความเสี่ยง ตอนนี้ตอนนี้
สัดส่วน
เอกชนแปดสิบ
อืม
อืม
ราชการยี่สิบ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
รับงานราชการต้องมีเงินสำรองเยอะงบประมาณช้า
ครับก็ ก็เรากระจายกระจายความเสี่ยงโดยการมีมี
ความเสี่ยงค่ะ
อืม
มีทั้งราชการบ้างเอกชนบ้างนะ
เอกชนเอกชนเบี้ยวยังมีราชการให้อีกสามเดือนข้างหน้า
เอกชนนี่เขาจะต้องเปิดให้ทันเวลานะฮะเพราะว่าเป้าหมายจริงๆที่เป้าหมายสามตัวที่ผมพูดแต่แรกก็คือหนึ่งคือคุณภาพ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อืมอืม ค่ะ
อืม
สองคือต้นทุนสามคือเวลา
ค่ะใช่ ยิ่งช้ายิ่งเสียอืม
ค่ะ
ใช่และยิ่งช้าเขาเขาเปิดไม่ได้เขาค้าขายไม่ได้นะฮะเพราะนั้นยังไงเราต้องทำให้เขาเปิดได้
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างกลุ่มเซ็นทรัลเนี่ย เห็นไหมเซ็นทรัลพระรามเก้าตอนนั้นเราไปดูเนี่ยดูท่าทางถ้าจะเปิด
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ค่ะ
อืม
แต่เราไปทำให้ทันถูกไหมครับ
อืมอืมค่ะดีจังเลยเนาะ
นะแล้วตอนที่ตอนที่ราชประสงค์ก็ทุกคนก็เห็นปัญหาแล้วไหม
ค่ะ
อ๋
ฮะเมื่อตอนนั้นเนี่ย
ถูกเผา
อ
ครับเราก็บอกตรงนี้ต้องรื้อตรงนี้
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
ต้องทำใหม่หกเดือนก็เสร็จอะไรของเราเนี่ยเราก็ไปวาง
โอ้ โอ้ ค่ะ
อ๋อ
เป้าให้หา
ค่ะ
อืม
ผู้ออกแบบมาช่วยกันทำงาน
อืม
แต่มาวางเป้าหมายย่อย
ระหว่างเป้าแล้วเขาไม่ทำอ่ะเราไม่เสียเหรอคะ
อะไรตรงนี้ คือเปรียบเสมือนเราเป็นจ็อกกี้นะ
ค่ะ
ต้องหาม้ามาม้าดีๆ
อ๋อเป็น expert เฉพาะไปเลยใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
อ๋อ
คือทั้งม้าทั้งจ็อกกี้นะหรือมันคนเล่นบอลก็ต้องมีทั้งคนเล่นทั้ง
ค่ะ โค้ด
ค่ะ
ทั้งมีโค้ชนะแต่หาถาม
อืม
อืม
ว่าโค้ชไปต่อยเองนะโค้ชต่อยได้ไหมไม่ไม่
ไปเตะเองไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่เป็นไม่เป็น
หาลิ้นห้อย
เตะไม่ได้แรงไม่มีแรงไม่มี
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่แต่ว่า เราเรามองเกมออก
ค่ะอ๋อ
อืมแล้วอย่างนี้ถ้าจะมีการเปิด
นะครับ
เอ อี ซี ขึ้นมาอย่างเงี้ย พี พี เอส นี่ได้ประโยชน์จากตรงนี้มากแค่ไหนอะคะ
คือเอ อี ซี นี่ผมผมคิดว่ามันเป็นการเชื่อมโยง
ค่ะค่ะ
เชื่อมโยงธุรกิจ
อืม
ระหว่างเราต่างประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่เราจดทะเบียนแค่สามล้านเนี่ยไม่ค่อยมีใครเห็นเรา
เล็กเนาะเขาก็
เล็ก
อืม
มอง
เล็กมาก
ข้ามเนาะ
ค่ะ
แต่พอเราพอเราเพิ่มการจดทะเบียนเป็นร้อยล้านเนี่ย
ค่ะ
คนมองเห็นเราจากนอกประเทศ
อื
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เขามีสตังค์เยอะๆอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาก็
ม ค่ะ
อืม
มาทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับเราว่า
ค่ะ
งานเนี่ย เราออกแบบเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำมาก
ค่ะ
อืม
แต่เขาทำแล้วเขาเชี่ยวชาญทางการออกแบบ
อืม
อ๋อ
แต่เวลาเขาจะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมันก็จะติดกฎหมายวิชาชีพถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะก็
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่มาร่วมมาร่วมกับเราเนี่ย
ต้องอาศัยเรา อืม
อืม
จะดี
ค่ะ
ค่ะ
มาเลก็เหมือนกัน
ดีจัง อืมดีดีค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ทางพม่าก็เหมือนกัน
ค่ะ
พม่าเขาก็จะทำงานบริหารโครงการอย่างนี้เหมือนกัน
ระบบค่ะค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาเขา เดินช้ากว่าเรามานาน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นพอพอเขาเห็นเราเดินไปเร็วๆอย่างนี้เขาก็
อืม
มาหาเราอะ
แล้วโอกาส พี พี เอสโตได้เยอะก็มากขึ้นใช่ไหมคะ
อืม
ก็พอมีโอกาสฮะครับ
อืมอืมค่ะอ่ะหนูนุ้ยอ่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้มองหุ้น พี พี เอส เป็นหุ้นแบบไหนอะคะ
อืม
หุ้นลงทุนระยะยาวครับ
ยาวขนาดไหนคะ ตอนนี้สองบาทสามจะเอาห้าบาท
ยาว คือตรงนั้นถ้าถ้าพูดถามถามตัวผมเองอ่ะผมจะคือ
ค่ะ
เป็นนักวิชาการ เป็นนักวิชาการ
ค่ะค่ะค่ะ
เวลาเราอยู่ในในในกลุ่มนักวิชาการเขาก็หาว่าผมเป็นนักธุรกิจ
เก่งกับ ค่ะค่ะเออ
อ๋อ
เวลาผมอยู่ในกลุ่มนักธุรกิจเขาก็บอกว่าเป็นนักวิชาการ
กลุ่มนักธุรกิจนะคะว่านัก สมมุติถ้ายาวนะคะคุณประสงค์คือดิฉันแบบ
อืม
ครับ
หุ้นของคุณเนี่ยต้นทุนไม่ค่อยมีนอกจากคน
คนใช่ถูกครับคนครับ
ถ้าถ้าลงสามปีสมมุตินะจากสองบาทสิบบาทได้ไหม
ครับ
เอ อีซีเปิดพอดี
ตัวนั้นไม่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 เชี่ยวชาญจริงๆนะไม่ไม่เชี่ยวชาญจริง
ค่ะ แต่ลงทุนระยะยาวเราจะได้ผลตอบแทนอะไรบ้างอะคะ
อืม
ก็เรา ผมว่าเราการันตีไว้ว่ากำไรสุทธิเนี่ยเราเราจะแบ่งให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อดีค่ะ
อืม
จากกำไรสุทธิ
ค่ะ
อืม
อันนั้นเป็นอยู่ในหนังสือเลยนะฮะ
อย่าเอาไปลงทุนเลยนะเอามาแบ่งให้ก่อนนะ
ครับต้องต้องแบ่งนะแล้วก็ของพนักงานก็เหมือนกันนะเราก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เราก็ เราก็บอกเขาแล้วว่าทำทำดีได้ดีอ่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าทำดีแล้วไม่ได้ดีก็ไม่มีใครอยากทำดีถูกไหม
อืม ก็ฝากคุณประสงค์ทำดีต่อไปนะคะให้ยืนยืนอยู่ในช่อง
ครับผม ครับครับ
วันแรกเทรดนะคะก็สองบาทจากเจ็ดสิบสตางค์ค่ะแล้ววันนี้ยังยืนอยู่สองบาทสามสิบสตางค์
ยังไม่ได้ดูเลยไม่ทัน
ยังไม่รู้เปิด iPhone อยู่นะคะมอง
ครับ ครับครับ
ค่ะก็อยากฝากอะไรนักลงทุนที่ถือหุ้น พี พี เอส หรือว่าท่านที่อยากจะเข้ามาลงทุน พี พี เอส ค่ะ
ก็ ของของ พี พี เอส เนี่ยเราเรายืนอยู่บนหลักการของการเชื่อถือไว้วางใจนะครับแล้วก็พนักงานทุกคนก็ได้รับการปลูกฝังอย่างนี้นะฮะว่าเรื่องของการทำงานเนี่ยเราจะทำเต็มที่แล้วก็ผลงานเนี่ยเป็นตัวที่รับรองตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะนั่นหมายความว่าเราไปดูงานที่ พี พี เอส ทำแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า มันดีหรือมันไม่ดีนะครับเราแล้วตัวนี้เรามีการอบรมกันสม่ำเสมอ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ครับก็ให้ให้ความมั่นใจในการ ทำงานของของเราว่าเรามี เรามี asset ที่เป็นพนักงาน
ค่ะ
อยู่อยู่เยอะนะฮะแล้วก็เราเราก็เสริมเรื่อยๆนะครับตอน
ค่ะ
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 นี้ครับ
นั่นก็เป็นสิ่งที่ทางด้าน ผู้เจ้าของกิจการบริษัทนะคะ Project Planning Service จำกัดมหาชนหรือว่า พี พี เอส นะคะคุณผู้ชมเป็นธุรกิจที่ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือดังนั้นการลงทุนกับหุ้นของเขาก็น่าจะมีความน่าเชื่อถือกับธุรกิจของเขาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆฝากทุกท่านกันไว้ถ้ามีอะไรเด็ดๆตามเราไปนะคะในช่วงหน้าชีวิตธุรกิจที่ยังมีความสุขกับเราอยู่ช่วงหน้าค่ะช่วงนี้พักสักครู่